ท่านคะแล้วพวกที่เอียงไปแล้วล่ะคะทำยังไงคะ
ได้ก็ปรับได้ปรับสมดุลตัว
โดยการ
ฝึกลมหายใจให้กระบังลมตัวนี้ให้ท้องป่องหายใจออกให้ท้องแฟบคุณโยมอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้จับความรู้สึกง่ายๆคุณโยมลองนั่งสบายๆแล้วหายใจเข้าลึกๆ กั้นลมหายใจ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆและตอนนี้ใช้ภาวะของความรู้สึกของจิตก็คือหายใจเข้าใช้คำว่าเบา หายใจออกใช้คำว่าสบาย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออย่างหนึ่งคือบอกจิตตัวเอง ถ้าบอกจิตตัวเราเองจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเบาไหม
ค่ะ
ลองขยับคอดูซิเมื่อสักครู่ยังหนักๆอยู่
อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะหรือว่า
อ่าก็รู้สึก สึกเบาลง ชั่วแค่ลมหายใจแค่นี้
<laughs> ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่พวกเราจะไม่ค่อยใช้การพูดพวกนี้กัน จะใช้อารมณ์เครียดอารมณ์กังวลการจากการดำเนินชีวิต สิ่งแรกเลยเนี่ยถ้าเราใช้อย่างนี้ประจำประจำเนี่ย มันก็จะทำให้จิตของเราผ่อนคลายลง
ถ้าตามันเริ่มที่จะแบบโฟกัสไม่ได้แล้วพระอาจารย์
หลับตานิ่งๆแล้วก็มองลืมตาขึ้นมามองสีเขียวๆสีเขียวเนี่ยจะทำให้ตาเบาสบาย หลักธรรมชาติของของของจอประสาทตาถ้ารับสีเขียวจะรู้สึกเบาสบาย แล้วก็ทำให้ธรรมชาติของตาเนี่ยโฟกัสตาได้ดีขึ้น คือหลักการง่ายๆเลย
ให้มองสีเขียว
อืม ลองถามจากสุแพทย์ได้หมด เพราะวงการแพทย์ทั่วโลกเขาจะใช้งี้ไม่ใช่เฉพาะ ประเทศไทยอเมริกาจีนก็ใช้
ค่ะ
ทิเบตก็ใช้
ค่ะ
ทุกที่
พระอาจารย์เด็กเดี๋ยวนี้เล่นเกมกันเยอะ อาจารย์เจอผู้ป่วยเด็กมามากไหมคะ
ช่วงนี้เยอะ
ช่วงนี้เยอะ
อาตมายังห่วง ห่วงห่วงเด็กนักเรียนที่อะไรนะใช้เครื่องอะไรนะ
ไออ๋อแท็บเล็ตค่ะ
ไอ้แท็บเล็ตแท็บเล็ตนั่นนะ
ค่ะ
อาตมายังห่วงอยู่เลย
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ว่าต่อไปข้างหน้า ต่อไปข้างหน้าเด็กพวกนี้สายตาจะไม่ดีเลย แล้วความสมดุลตัวแล้วก็คือเกิดความเคยชิน สมองจะไม่ค่อยได้คิด สมองมนุษย์เราจะเกิดรอยหยักได้ก็ต้องไปทางความคิด และความคิดต้องเป็นความคิดที่เป็นบวก
พระอาจารย์คะเด็กที่มาตอนนี้อาการเป็นยังไงกันเป็นส่วนใหญ่คะ
อันดับแรกเลยคือกล้ามเนื้ออ่อนแรง
พวกที่ติดเกมพวกเล่นแท็บเล็ตกันมากๆเนี่ยนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพราะว่าไม่ไปออกกำลังกายแล้ว
ใช่ ใช่ คลื่นความสอดคล้อง
เป็นเรื่องคลื่นความสอดคล้องถึงคุณจะไปตีเทนนิสไปว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่แต่มันทำให้คุณอ่อนแอลง
เด็กเนี่ยแล้วก็อย่างอย่างที่คุณโยมอัญชลีพรว่านั่นแหละ ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายอยู่กับเกมตรงนั้นอยู่ในระบบเดียวนานๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องอะไรหรอกเรานั่งนานๆอย่างนี้เราก็เมื่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เขาเล่นจนเพลินสติเขาเขาเล่นเนี่ยเขาไปอยู่กับเกมจนลืมกายลืมใจเขาไม่รู้หรอกคำว่าเมื่อยเท่าไหร่ แต่พอออกจากการเล่นตรงนั้นแล้ว แย่เลย
แล้วพระอาจารย์แก้ยังไงคะ
ก็ต้องหยีกล้ามเนื้อให้เขาตีกล้ามเนื้อให้เขา
ยีและตีกล้ามเนื้อ
ตีเบาๆตีเบาๆนี่แหละแต่มันจะเป็นการพลิ้ว
ค่ะ แต่พระอาจารย์คะเด็กคงดูอยู่เยอะอะพระอาจารย์ช่วยสอนเด็กหน่อยเถอะค่ะ
ได้ได้
<laughs> จะให้แม่ตีไปตลอดได้ยังไง
ได้ต้องตีกันเองอาตมาเวลานั่งนานๆน่ะ
ค่ะ
ใครหลายๆคนจะแปลกใจว่าเขานั่งกันนานๆแล้วเขาลุกขึ้นมาเขาเดินไม่ไหวเลย
ค่ะ
อาตมานั่งที สามสี่ ชั่วโมงลุกขึ้นมาก็เดินได้เลย เขาก่อนจะลุกเราก็ตีเบาๆก่อน
อ๋อตีขา ให้เลือด
แตะเบาๆแตะให้ให้เขาตื่นขึ้นมาก่อน
เดิน อืม
อาตมาไปนั่งที่พุทธคยาเนี่ยแหละ นั่งสมาธิเนี่ยนั่งทั้งคืนแหละ
ค่ะ
มีหลายคืนเหมือนกันที่นั่งอริยบทเดียวเลย ตั้งแต่สามทุ่มยันตีสี่ พอติดสงบแล้วอารมณ์อยู่ในความสงบก็นั่งยาวทีเดียวเลย
ค่ะ
ก็ขึ้นมาพอรู้สึกตัวออกจากสมาธิก็ตี
ถ้าไม่ตีล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เขาก้าวไม่ออกเพราะเลือดไม่ไหลเวียน
<laughs> แล้วตอนนั่งทำไมไม่เมื่อยคะ
จิตมันมันรวมมันนิ่ง เป็นการซ่อมซ่อมจิตตัวเองซ่อมกายตัวเอง ถ้าเราซ่อมตัวเองจิตนิ่งและรวมเป็นหนึ่งเป็นเอกัคตารมณ์แล้วจะเกิดความสว่างในจิต จะเหมือนกับมีวิมานมาอยู่ในตัวนะมันเป็นความเป็นเป็นการซ่อมตัวเองอย่างง่ายๆ
ค่ะ เวลาเดินทางนานๆพระอาจารย์คะอย่าง คณะที่ไปแสวงบุญที่อินเดียเนี่ย บางช่วงเดินทางนานจะรู้สึกมีลมอะค่ะ
ใช่
ทำยังไงดีอะคะ
ก็ต้องใช้ใช้ลมหายใจเขาช่วยนั่นแหละ หายใจเข้าลึกๆกั้นกองลมไว้ที่ท้องแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกยาว
ช่วงไหนคะในเวลาที่เรารู้สึกว่าลมมันตีเหรอคะ
ๆอ่าใช่
หายใจเข้าลึกๆ
ให้ท้องป่องๆ เกร็งหน้าท้องไว้สักครู่หนึ่ง
พอป่องเต็มที่แล้วเกร็งหน้าท้อง
เกร็งหน้าท้องสักครู่หนึ่งก็ผ่อนลมหายใจยาวๆนั่นแหละก็จะทำให้ลดลมเลย
เวลานั่งรถคือถ้ามีสตินึกขึ้นมาได้อยากให้สบายก็ทำแบบเนี้ย
ทำอย่างนี้แหละ
พอท้องป่องก็เกร็งไว้นับหนึ่งถึงสักสามสิบ
ไม่ต้องยาวขนาดนั้นก็ได้
<laughs> อาจจะตายก่อน <laughs> ลมหายใจอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ
ถึงสิบก็ได้
แล้วก็หายใจออกปกติ
ผ่อนลมหายใจยาวๆเขาบอกว่าชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ย
ยาวๆ
ทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะ ธรรมชาติของสัตว์ที่มีชีวิต สัตว์ตนใดที่หายใจได้ยาว หายใจเข้ายาว
อายุยืน
หายใจออกยาว อายุยืน สัตว์ที่หายใจสั้น หายใจเข้าสั้น ออกสั้น จะเป็นสัตว์ที่อายุสั้น
ลมหายใจต้องมีศิลปะ ไม่ใช่สักแต่หายใจ <sniffs> อยู่อย่างนี้ไหมคะ
ใช่ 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 ใช่
<laughs> ต้องหายใจให้ลึก
หายใจให้ลึก
ไม่ใช่ธรรมชาติด้วยต้องฝึกใช่ไหมคะ
ต้องฝึกฝึกจนเป็นนิสัย ฝึกจนเป็นนิสัยจนเป็นธรรมชาติ
สุขภาพจะดีต่างกันยังไงคะ การหายใจสั้นกับยาวเนี่ยค่ะ
หายใจยาวปอดขยายยาวออกซิเจนเข้าได้เยอะ ออกซิเจนเป็นตัวอะไร เป็นตัวเผาผลาญ อาหารที่กินเข้าไป อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยพอเผาผลาญแล้วเกิดเป็นพลังงานเผาผลาญได้หมด ไม่เกิดเป็นขยะ ไม่เป็นตะกอนตกค้างภายในกาย ถ้าเปรียบเหมือนรถยนต์นี่แหละ
อืม
น้ำมันเบนซินที่โยมใช้อยู่ ถ้าเกิดการเผาผลาญหมด ในลูกสูบกระบอกสูบก็จะสะอาด
สะอาด
จะไม่มีเขม่าติดค้าง
ค่ะ
แต่ถ้าออกซิเจนเข้าไปเผาไหม้ไม่หมด คราบน้ำมันก็จะติดเอาไว้ นานเข้านานเข้าก็จะเกลอะกรัง ร่างกายก็เหมือนกัน อาหารไขมันต่างๆที่กินเข้าไป เผาผลาญไม่หมด ก็จะเกาะเป็นผนังเลือด
ค่ะ
ไขมันเกาะผนังเลือด ฉันใดฉันนั้น
เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อ ทั้งกินก็ไม่ดี หายใจก็ไม่ดี ออกกำลังกายก็ไม่ดี น้ำก็ไม่รู้จักกิน ก็เจ๊งเลยสิคะเครื่องยนต์นี้
ก็ใช่ ความร้อนไม่ได้ระบาย เพราะการเผาผลาญเกิดความร้อนไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราถ้าไม่มันเผาผลาญเกิดความร้อนแล้วเราไม่เอาน้ำเข้าไปดับความร้อนให้เปิดความสมดุลของน้ำในกาย เพราะว่าเวลาเผาผลาญเนี่ยมันอยู่ช่องท้องเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้ไปส่วนอื่น น้ำเป็นตัวที่ทำให้กระจายความร้อนออกไปได้ทั่วตัว ความร้อนที่เป็นตัวเผาผลาญได้
ค่ะ
ของเสียต่างๆก็จะไม่ตกตะกอน
บางคนก็บอกเขานี่ดีจังเลยไม่มีเหงื่อ จริงๆแล้วดีหรือไม่ดีคะ
มันมันมันมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็คือกลิ่นกายไม่ค่อยมี
แล้วทำค่ะ
แต่ที่ที่ไม่ดีก็คือทำให้ไตทำงานหนัก
แล้วทำไมคนบางคนไม่มีเหงื่อคะพระอาจารย์ ออกกำลังกายนานมากกว่าที่เหงื่อจะออก
รูขุมขนปิด รูขุมขนปิดก็เป็นไปได้ รูขุมขนเล็ก
ธรรมชาติของคน
ต่อมเหงื่อไม่มี
ต่อมเหงื่อไม่มีผิวละเอียด ไม่ค่อยมีเหงื่อ
ใช่ อาตมาไม่ต้องอะไรหรอก อาตมาแค่หายใจกั้นกองลมทั้งสามสี่กองลมก็เหงื่อท่วมแล้ว
ค่ะ
ต้องฝึก
อันนี้ไม่ดี
ดีสิ
ไม่ใช่ค่ะ หมายความว่าพวกที่เหงื่อออกยากเนี่ยไม่ดี
ไม่ดี
ทำยังไงคะ ควรจะ
ก็ลองออกกำลังกายให้
ออกกำลังกายให้ถึงจุดจริงๆ
ให้ ให้เอาลมหายใจเอาละอองน้ำออกมา เหงื่อไม่จำเป็นไอ้ไอ้ไอ้พวกเหงื่อออกมาตามผิวหนังอย่างเดียวไม่ใช่ ละอองน้ำที่เสียๆต่างๆออกทางลมหายใจเราด้วย
ทางปากหรือจมูกคะ
ทั้งปากและจมูกได้ทั้งนั้น แต่ที่ที่เอาของเสียออกที่ดีที่สุดคือออกทางปาก เวลาเข้าลมหายใจเข้าเข้าทางจมูกเพราะมีรูขุมขนมีตัวกรองมีตัวจับ
ค่ะ
เชื้อโรค
ค่ะ
เวลาออกให้หายใจออกทางปาก
อันนี้เฉพาะตอนเช้าเวลาล้างคอ
กลางวันได้เลย
จริงเหรอคะเวลาปกติให้เราหายใจเข้าทางนี้ออกทางนี้มันก็ผิดธรรมชาติสิคะท่าน
ไม่ผิดหรอกผิดยังไงล่ะ ฮะ
อย่างนี้เหรอคะ
สบายไหมอ่ะคุณโยมลองหายใจเข้าจมูกแล้วปล่อยเฮ้อรู้สึกโล่งไหม
แต่มันจะคอแห้งเร็วนะคะ
อ่ะก็ใช่ไงเผาผลาญของเสียจิบน้ำปรับเผาผลาญไป ใช้น้ำช่วย
อันนี้เป็นธรรมชาติของพระอาจารย์หรือเปล่าคะ
อาตมาทำอยู่ประจำก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย อาตมาเป็นคนไม่ค่อยเหนื่อยนะ
เข้าจมูกออกปาก
เออ ทำจนเป็นนิสัยอะ
จะช่วยในการเผาผลาญ
ระบายของเสียออก
ระบายของเสีย
ละอองน้ำทำให้ไตทำงานเบาลงไปด้วย
อ๋อ
เหงื่อออกเนี่ยทำให้ไตทำงานเบาลงนะเพราะมีความเค็มอยู่ในตัวนะเหงื่อเราเค็มถ้ากองไปสู่ไตแล้วเนี่ยไตเนี่ยเป็นดักของเค็มมากดีที่ไหน
ใช่ค่ะ
ไตก็จะจับตัวเกิดเป็นเป็นคราบตะกอนต่างๆตกตะกอนในไตเกิดนิ่วเกิดอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
โดยธรรมชาติ
พวกที่ตับเริ่มเป็นซีสต์อะไรแล้วเนี่ยค่ะพระอาจารย์เกิดจากอะไรอะคะเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะเหมือนกันนะคะ
อาหารการกินกินเคมี อาหารที่มีเคมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้เนี่ย แม้กระทั่งผักหญ้าที่เรากินกันอยู่เนี่ย
ยาฆ่าแมลงทั้งนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
แม้กระทั่งบอกว่าเขาขายประกาศปักปลอดสารปลอดสาร
ไม่ปลอดนะคะพอลงกระทะกลิ่นมันออกมาเลยค่ะโยมเคยเจอ
ไม่รู้ แต่ที่นี่เราปลอดแน่ของที่นี่เราจะปลูก
พอปลูกเอง
ปลูกเอง ยาฆ่าแมลงเราก็ไม่ใช้เราใช้ใบไม้ใบหญ้าหมักเอา
ค่ะ อ๋อ
ผักที่ที่เป็นธรรมชาติจริงๆเราก็ให้เขาเก็บสอนวิธีการเก็บให้เขาว่าผักอันไหนเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
กินได้เป็นยา
ค่ะ เอาพวกสารเคมีนี่กินเข้าไปมันทำให้เกิดเป็นซีสต์ในตับได้
ตับมันต้องหลั่งเอนไซม์ออกมาเพื่อจับสารเคมีออก
อ๋อสารเคมีมันไปตกอยู่ที่ตับ แล้วเวลาขับออกขับขับเหมือนของเสียอื่นไม่ได้เหรอคะ
ไม่ตับมันต้องหลั่งออกมา
ฮะ
ตับมันต้องหลั่งเอนไซม์จับของเสียพวกนี้ไว้
ค่ะ
แล้วก็ขับทิ้งไป
แล้วทีนี้
แต่ถ้ามันจับไม่ได้ไอ้ตับมันหลั่งออกมามากไอ้ตัวนี้ก็สวนกลับไป ก็เลยเกิดแรงต้านขึ้นมาเกิดความร้อนนั่นแหละ ที่สร้างซีสต์ขึ้นมาไม่ใช่เคมีตัวเดียวแต่เป็นตัวที่ร่างกายเขาสร้างขึ้นมาเอง ร่างกายสร้างขึ้นมามากกว่ากำหนดปกติแล้ว
สร้างมาเพื่อทำอะไรคะพระอาจารย์
จับของเสียไง
อ๋อเพราะของเสียมันมากของเสียมันมาก
ย่อยสลาย เออมันมากก็ต้องหลั่งออกมามากมากออกมาเหลือใช้
อ่า ค่ะ
มันก็ก่อเกิดการที่มันมากปั๊บไอ้ตัวที่มันมากมันจะต้องขับทิ้ง
ค่ะ
ร่างกายต้องสร้างเซลล์มาหุ้มไว้ไม่ให้เขาโต
กลายเป็นซีสต์
นะถ้าชนะเขาก็เป็นเนื้อดีไปถ้าแพ้ไปก็เป็นเนื้อร้าย
มากกว่าซีสต์
อ่าทั่วๆไปทุกคนเนี่ยบนร่างกายมนุษย์เราทุกคนเป็นมะเร็งหมดอะ
ค่ะ
มีเชื้อมะเร็งหมดอะ
ค่ะ
เชื้อมะเร็งจากไหนเกิดจากอนุมูลอิสระในร่างกายเราเอง
แต่
อนุมูลอิสระในร่างกายเราเองเนี่ย มี ถ้ามีมากเกินความจำเป็นร่างกายก็ต้องจับสร้างเซลล์ขึ้นมาจับไป
อืม
ถ้ามีน้อย ร่างกายก็สู้เขาไม่ได้ก็ ไขข้อต่างๆก็จะเกิดปัญหา
ค่ะพระอาจารย์คะเอ่อซีสต์พวกนี้มันเกิดจากของเสียเยอะแล้วเกิดจากการกินน้ำน้อยได้ไหมคะ
พลัง น้ำน้อยนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยล่ะ ทุกวันนี้สุภาพสตรีสังเกตไหมว่า สุภาพสตรีเนี่ยจะเป็นซีสต์มากกว่าสุภาพบุรุษ
เป็นที่หน้าอกหน้าใจที่นู่นที่นี่
ใช่แล้วจุดฮอร์โมนเกือบทั้งนั้นใช่ไหม
ขี้เกียจเข้าห้องน้ำบ่อยค่ะผู้หญิงห้องน้ำไม่สะอาดจะขึ้นรถอย่ากินน้ำมากเดี๋ยวต้องหาส้วม
ธรรมชาติ
เนี่ยผู้หญิงเป็นอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์
ก็ใช่ เห็นเป็นเรื่องสกปรกหมด
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติไง
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าไปอินเดียเนี่ย
โอ้โหจะเป็นจะตายกันอยู่ได้กับห้องน้ำ
คนไทยไปถึง ไปถึง คนไทยไปถึงอินเดียปั๊บอยากให้อินเดียทำอะไรบ้างสร้างห้องน้ำ
<laughs> ฝังส้วม
ทำความสะอาดไอ้นู่นทำความสะอาดไอ้นี่
ค่ะ
ใช่ไหมเขาแต่ว่าของเขานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ โยมเนี่ยสนุกจะตายวิ่งเข้าป่าในอินเดียเนี่ยชอบชอบ
แล้วธรรมชาติของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินตัวปลิวเลยเพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องดื่มน้ำมากๆ
เป็นธรรมชาติ เออนั่น ดื่มน้ำแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงเราผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมดเพราะน้ำเป็นตัวปรับสมดุลความร้อน
แต่ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหามากกว่า
เพราะไม่ดื่ม
เพราะไม่ดื่ม
ใช่
เมื่อกี้พระอาจารย์พูด พูดว่ามักจะเกิดขึ้นตรงจุดที่เป็นฮอร์โมน
ใช่
หน้าอก มดลูกเป็นซีสต์ในรังไข่อ่าในมดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ที่ที่ไหนอีกคะ
ไทรอยด์
อ๋อไทรอยด์เป็นซีสต์ที่ไทรอยด์เหรอคะ
ไม่เป็นเนื้องอกที่ไทรอยด์ก็เป็นได้เออถ้าไทรอยด์อุดตันพวกนี้ก็เป็นได้
เนื้องอกที่ไทรอยด์ โดยสรุปพวกนี้คือ การขับของเสีย
ฮอร์โมนทั้งนั้นแหละ
ฮอร์โมน ปัญหาจากอะไร
ร่างกายต้องสร้างภูมิต้านทานขึ้นมารู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงเป็นไทรอยด์มากกว่าผู้ชาย
อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของพระของของหนูเลยค่ะ
ฮะ เคมีที่โยมใช้กันแต่งหน้านี่แหละ เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เออ
เดี๋ยวนี้มันเป็นนาโนแล้วด้วยนะคะ
นาโนหรือจริงหรือเปล่า เห็นสารกันบูด
ลิปสติกเนี่ยแน่นอน
เออ
ก่อนโยมทานอาหารโยมต้องปากซีดก่อนเลยต้องเช็ดออกก่อนเลยค่ะ
อืม โอ้จะเป็นเอเช็ดออกไม่เช็ดออกไม่รู้เวลาโยมแตะลิ้นสัมผัสลิ้นน้ำลายก็สัมผัสแล้ว
สะสม
อืม
สะสมแต้มสะสมไมค์ไปเรื่อย
นั่นแหละตัวนี้แหละที่ทำให้ก่อเกิดปัญหาในตับได้
ๆเหรอคะ